สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน BB and Friends นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอดมินก็จะพาเพื่อนทุกคนนะคะ มาแกะกล่องนะคะ หรือว่าแกะซองนั่นเอง ของขวัญสุด Exclusive นะคะ ที่แอดมินเนี่ยได้ไปประมูลมานะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นลูกวอลเลย์บอลพร้อมลายเซ็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างนะคะ แอดมินก็ไปประมูลมาจากช่องไทยรัฐสปอร์ตนะคะ รายการเคลียร์ริมเส้นค่ะ เพื่อหาเงินนะคะไปช่วยน้ำท่วมนะคะ ภัยพิบัติที่ภาคใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะพาเพื่อนทุกคนนะคะ มาแกะกล่องกันว่าหน้าตาของลูกวอลเลย์บอลนะคะ พร้อมลายเซ็นนักกีฬาเนี่ยจะมีใครบ้าง ซึ่งแอดมินนะคะก็เพิ่งได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะเริ่มแกะกันเลยนะคะ ชึบชึบชึบ ดูกัน ชึบ อุ๊ย น่ารักมากเลย เขาบอกว่าอะไรเอ่ย ลูกวอลเลย์บอลที่ระลึกพร้อมลายเซ็น เฮ้ย มีใครบ้างอะเขียนมาให้เราด้วย ไปเบอร์3เบอร์3คืออะไรจ๊ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือที่แอดมินแบบจ่ายเงินไปนะคะ ในราคา 1,200 บาทนี่ ก็คือไปช่วยน้ำท่วมนะคะ โอนไปโดยตรงเลยกับโรงพยาบาลสงขลา นครินทร์มูลนิธิเพื่อน้ำท่วมนั่นเองค่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ดูสิ เขาบอกว่า มีของใครบ้าง ลูกวอลเลย์บอลพร้อมลายเซ็น นี่ค่ะทุกคน พิมพิชยา ทัดดาว อัชราพร ชัชชุอร เปียนุชนะคะ จากศึกชิงแชมป์โลก 2025 เลย มาเลยค่ะ เริ่มที่ชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยนะคะ แบงคอกเป็นเจ้าภาพค่ะ เริ่มกันที่นี่เลยค่ะ BB หมายเลข 19 นะคะ ของชัชชุอร โมกศรีค่ะ อันนี้เป็นของหมายเลข 16 บีม พิมพิชยาก๊กรัมย์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้งหมายเลข 5 นั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้เพียวๆ อุ้ยน่ารักด้วยมีหมี หมายเลข 18 นะคะ มีหมีฉายาเขาละ แล้วก็เปียนุชแป้นน้อยนะคะ พี่ปาวานนั่นเองค่ะ เลิฟยูมาพร้อมหมายเลข 2 น่ารักมากทุกคน ดูดิ ลูกกลมๆเล็กๆนะคะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะใส่กล่องมาให้ แต่ว่าเขาก็ใส่เป็นซองมาให้ แต่ก็เป็นลูกเล็กๆ กลมๆเบาๆนะคะ แล้วก็ exclusive มากๆเลย ได้ลายเซ็นนักวอลเลย์บอลนะคะ ถึง 5 คนด้วยกันนะทุกคน เลิศมากเลยนะคะ แล้วเราก็ยังได้ช่วย ภัยพิบัติที่ภาคใต้ด้วย ถือว่าแฮปปี้มากๆเลยค่ะ นี่ดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่ง ชาชูออน พิมพิชยา ทัดดาวแกะเลย แกะดีกว่า แล้วก็คือแบบอันนี้เพิ่งซื้อขาตั้งกล้องมา ตั้งกล้องเองครั้งแรก คือยังแบบ ไม่ค่อยทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ดูตะกุกตะกักนิดหน่อย โหยแจ่มมากทุกคน เลิศปะ เลิศปะ นี่ โอ้ย happy มากเลยค่ะ FC คือ happy สุดๆเลย น่ารักมากๆเลย ชิบชิบ